คือใครครับ
อะไรอะไรนานแล้วแก่ๆวะ
ใช่
เนี่ยมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงประตูปะเนี่ย
กูมานาน เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
เออ
คุณคุณยายพูดว่าอะไรนะครับ ไม่ตอบครับทุกคน ก็ผมไม่รู้ว่าอาจจะมีตอบมาบางๆอะไรไงเดี๋ยวไปเร่งเสียงดูนะผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ว่าแต่คือได้ยินจับใจความอาจจะคิดผิดก็ได้เดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไป part สองต่อใช่ไหมพี่บิวครับ let's go ไป
part สอง
พรุ่งนี้ป่ะ
part สองพรุ่งนี้หน้าพรุ่งนี้
เอาแล้วเปลี่ยนเลย
ดูอะไร
นี่ค่อยเล่นเกมอะไร
ผีไง
ผีอะไรวะ
ดูดิ
ดูลอย
ดีครับสมาชิกชมรมคนชอบ
ร้อน
ผีนะครับคืนนี้คืนวันศุกร์กระตุกจิตเราจะเล่นเกมผีกันเสียงดังมันได้ยินจบ เสียงดังเหยียด
ผีอะไรวะเจอ
กดรีโมท น่ากลัว ทำไมเขียวมากมาวะ คันชิงไฉเขียวมากมา
มันเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ปัญญา
ฮะ
บอกว่าทีมผีบ้าไหมเนี่ย
มันดูแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเป็น demo ไง
แปลปัญญาอ่อนเลยนะโอเค
อ๋อ
เย้ย
โอเคป่ะ
Call of Duty ปฏิบัติการอย่างลับๆโอ้โห ใช้คำว่าเย้ย
สาม
เอาละเอาละมาดูโป๊ชัวร์เลย ยามจะไปไหนก็ไป เออไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว moonwalk ด้วย moonwalk นิดๆกูเนียนละ กูเนียนละ กูเนียน เย้ย เดี๋ยวไม่โป๊ เออว่าวเลยนะ เออว่าวเลยนะ เออเหี้ยอะไร แหมเป็นบ้ากาม
Nah, ain't no one better than my ball and chain.
นั่น แน่ถึงยังไงภรรยาผมก็สวยที่สุดเย้เท่รักเมียรักเมีย อืมแล้วดูทำไมเมียสวยแล้วดูทำไม ผมอยากจะเปิดปลั๊กไฟทิ้งไว้เลยไม่อยากเปลี่ยนมันทิ้งแล้วอ่ะแม่งบันเทิงดีเหมือนกันนะ
ฝนตกเลยเหรอ
มึงไม่เห็นจริงเหรอว่าเมียมึงอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย หรือเป็นเพราะมึงใส่แว่นกันแดดวะ มึงต้องใส่ออฟตัสนะ <laughs> เย้ย Return of the ยาม ยามแห่งเว็บแคม ยามที่มือไม่ขัดคุณภาพเลย เอาคนควยลุกมาทำงานได้ยังไง เย้ยแม่งกลับมาไอ้เหี้ย แป๊บแม่งมาแล้ว เฮ้ย เย้ย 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 บอกกุญแจกุญแจ
มันดูแล้วไม่เหรอวะ
ก็บอกดู
มันดู
อะไรอะเทปเพลงคลาสสิก
แล้วไม่เหรอ
เอามาทำไอ้เหี้ยเลยเทปเพลง limited นักร้องโฟล์ก
เอ้ย อันนี้มันอันนี้ที่มันพูดอันเก่าไม่เหรอ
มหาวิทยาลัยระดับตำนานที่เกิดขึ้นในเวินหวาภาพ
เออ
กี่ชั่วโมง
ลักษณ์ของการเล่นและร้องเพลงและกีตาร์นั้นฝังรากลึกอยู่ในใจของทุกคนโดย นอกจากยังเป็นภาพของคนตัวของคุณบอสคุณบอสเลยเหรอ แล้วยังเป็นเพลงคลาสสิกใครคือคุณบอสวะ
เขาดังอยู่ที่ไหน เขาว่าเมโมเลยโอ้สี่ชั่วโมงกว่าใช่แล้วเต็มตัวเต็มเลย
นี่เลย กุญแจอยู่ไหนอะไอ้ตู้ มีเสียงมีเสียงไวๆเลยว่ะ เออมันเหมือนต้มซ่าไอ้เชี่ย สิบเจ็ดเดือนแล้วตามเดิมครับพี่ ก็จะซับไปจนกว่าจะไม่มีเงินในบัญชีไอ้สัตว์ รุ่ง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 รวยรวยแต่เจ้าของช่องเพื่อนๆทุกคน และตัวกูเองรวยโอเคโอ ขอให้เจริญเจริญ มึงไม่พูด get some เลยกูรอมึงพูด get some เนี่ย
อ๋อเนี่ย อ๋อใหม่
อ๋อ
กระซอม
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเว้ย ทั้งหมดนี่เป็นเพราะมึงมึงใส่แว่นดำในที่มืดแหละ กุญแจอยู่ไหน แม่งมีแต่เทปเพลง รองเท้า รองเท้าบูทเก่า กุญแจอยู่ไหน มันกลับมาแล้ววะ
โอ้ยปกติเข้ามาไม่เหรอ
กุญแจอยู่ไหนวะ ปิดประตูอ๋อเจอละ โอเคได้ละ ห้องอ้างอิงห้องเที่ยอะไรวะห้องอ้างอิง ห้องอ้างอิงคืออะไร Get some เอาละ get some แปลว่าเฮ้อเหรอ get some get some Get some แปลว่าเออว่ะ Get some Get some เออ อะไรของพี่ครับเนี่ย เอาอีกดิ เยอะ ห้องอ้างอิงสมาคมหลอกลวง
ไม่ใช่กระปุกหมูนี้ดัง
เนียน เนียนครับผม
กระปุกหมูของเขาอ่ะ
โอเคลิฟวิ่งรูมห้องอ้างอิง
เอาก็ไปเก็บเรียกเนี้ย
เฮ้ยแบรนด์เว้ยซุปไก่สกัดเย็ดเค เป็นผลิตภัณฑ์ถนอมสุขภาพโดยผ่านการปรุงอย่างปราณีตจากซุปตัวแม่ไก่นักศึกษาบางคนคิดว่าการดื่มหนึ่งขวดก่อนสอบจะทำให้จิตใจและสมองสดชื่นขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ในการสอบเออเปิดอันนี้ไว้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เกิด
ตลกดี เอาไว้อ่านแก้กลัว ได้ละไปไหนห้องห้องอ้างอิงไปทางไหน ห้องอ้างอิงไปทางไหนครับ ซุปตัวแม่ไก่
ตัว ตรงมันกับเมียมันมีผีไม่ใช่เหรอมีคนฆ่าเมียไม่ใช่เหรอ
ห้องอ้างอิงบนล่างวะ
กับยามอ่ะ
อืม
เฮ้ยมีบ้านหมาด้วยวะ บ้านหมา
กูเย็ดหมาไอ้เดือนเดือน
สีโรแมนติก นี่คือเรื่องราวความรักที่ซาบซึ้งที่บรรยายถึงสายสัมพันธ์ที่ไม่อาจจะละลายได้ระหว่างคนกับผีที่ครอบครองตู้ขายของอัตโนมัติและอยู่ค่อมโลกทั้งสองของหยินและหยาง มันก็อ่านมันก็อ่านเข้าใจแหละนะเออแต่แค่มันตลกแค่นั้นเองครับไม่เป็นไรเราก็เอางี้แหละแปลกดีแปลกดี <laughs> หมาวะ ก็ผมเป็นคนรักการเลี้ยงหมา หมายึดหมา หมา ข้างล่างนี่มีลาย โคเยโคโลเยสองพันยี่สิบสี่ <laughs> เนี่ยนะไอตู้เฮียเนี่ยป่ะที่มีผีอ่ะ ไอตู้เต่าบินนั่นแถวเนี้ย ห้องอ้างอิงนี่ไม่เข้าใจจริงๆเออกูอยากรู้ว่าห้องเฮียห้องอ้างอิง <laughs> ห้องอ้างอิงแปลไปได้เนาะ ข้างบนเนาะ เฮียอะไรในห้องอ้างอิง ลองหาดูสิ Where the fuck is ห้องอ้างอิง ลิฟต์ใต้ดินมันสามารถ ไปที่ บี สาม ใต้ดินที่มีอยู่จริงได้ใช่ไหมโอเคกดไปกดไป บี สาม นะ นี่ชื่อเฮียอะไรเนี่ย ดี เอส เอส ดี อายุแปดสิบเจ็ดแล้วเรื่องแผนผังแปดทิศเรื่องที่ลืมกันไปได้ผีบัลเล่แถวรถบัสลี้ลับหลักสูตรการศึกษาทั่วไปสามารถเลือกได้ เรื่องราวสยองขวัญตรงนั้นของผู้รัก รักกันหรือช่างแม่งเลยไอ้เหี้ย นี่อะไรอ่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานคลิปวิดีโอโถงต้าเหริน ไม่อ่านแล้วเหี้ยพอเหอะ ไม่อ่านละ กูอ่านเท่าที่จำเป็นแล้วกันปราศจากสำนักงาน ประกาศปราศจากก็กูก็เหี้ยพอกัน สำนักงานห้องครูฝึกมา เพื่อให้ความร่วมมือ อ่านได้ตอนเคยเล่น demo มันน่าจะเปลี่ยนแหละ เจ็ดศูนย์ศูนย์หก กูปักไปไหนไกลวะน่ะไอ้สัส เจ็ดศูนย์กูอ้อมโลก อ่ะถ้ากูเข้าใจผิดงั้นมึงจะเป็นเลขหนึ่ง ก็ไม่ใช่อยู่ดี เธอไม่เหมือนนักเรียนเลย
Bit old, I'd say, what with all that pretty makeup and whatnot.
การแต่งตัวสาวๆในปัจจุบัน ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
Hmm.
Or something?
นะนายาม เล่านิทานให้ฟังหน่อย
Oh.
ฝั่งชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งแน่เลย เลขาชั้นหนึ่งศูนย์เกี่ยวกับคดีผมจริงๆนะคะ
Seeing that elevator again,
เห็นลิฟต์ นั่นทำให้ฉันนึกถึงเธอ
I think of her. You seem to know so much about the place.
ลุงดูเหมือนจะรู้เรื่อง เยอะนะ
I figured I'd ask.
ก็เลยอยากจะลองสัมภาษณ์ดู อืม
True, true.
ก็จริง ก็จริงอยู่ ลุงมองเห็นนะว่าใส่แว่น ดำในที่มืด
Spend so much time up here alone.
ลุงใช้ เวลาอยู่ที่นี่เพียง
It's amazing how fast time passes.
ลำพังนานมาก เวลามันผ่านไปเร็ว
Must be tough having to stay up here so late.
คงแย่มากเลยนะคะ อยู่เหงาๆคนเดียวเนี่ย
Ah,
เฮ้ย
it's not like I've got anywhere else to go.
ก็ไม่รู้จะไปไหนมา อืม
You'll get used to it.
มันชินแล้วน่ะ
You,
ลุงเออ
uh,
ลุงไม่กลับไปหาเมียเหรอ
She passed away a long time ago.
อ๋อ เมียตายแล้วน่ะ
From an accident.
อุบัติเหตุ
Oh,
ตอนนี้ลุงเลยมีแต่หัว
I'm sorry.
อ๋อ อ๋อโทษที
It's fine.
ไม่เป็นไร หนูไม่ได้ฆ่าเมียลุงเนี่ย หนูจะมาเป็นเมียลุงไหมล่ะ
Looky here.
อ่าดูนี่
Such a beautiful nurse.
แหมเมียลุงเป็นพยาบาล
How long it took me to win her over?
เป็นไงจีบแทบตายกว่าจะติด
<laughs> She really is gorgeous.
โอ้โคตรสวยเลยลุง
She ran the nurse's office here.
อืม เธอดูแลห้องพยาบาล แต่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Bunch of brainless bozos back then.
เจอพวกไอ้เวรเด็กๆชอบ
Students would go see the nurse for a damn paper cut.
ไปหา แค่โดนกระดาษบาดมือแม่งก็ไปหาพยาบาลกันละ
Wasn't happening.
หาเรื่องโดดเรียนกันนะสิ โอ้แย่จัง
Sorry.
โอ้เสียใจด้วยนะคะ
Don't worry about it.
เอออย่าไปคิดมากเลย
Listen to me, huh?
ฮะ ฟังนะ
Blabbing on about myself.
ลุงบ่นแต่เรื่องตัว เอง
Pretty boring, huh?
น่าเบื่อนะ
Oh, not at all.
เฮ้ย ไม่เบื่อ ค่ะหนูชอบเสือกเรื่องคน
I'm just glad that you're willing to talk to me.
อื่นอยู่แล้ว ดีใจมาก
It's been a long time since I've had someone to chat with.
โอ้นานแล้วที่ไม่ได้คุยกับใคร
Thanks.
ขอบใจนะที่นั่งคุยเป็นเพื่อนลุง เออเหี้ยแปลง่ายกว่าเยอะเลยห้องประวัติศาสตร์นะ อืม ขอบคุณค่ะ ลุงโอปปะกังน้ำสไตล์ โอโอปปะกังน้ำสไตล์ โอ้โหนึกว่าโจ๊กโซฟูไอ้มันไม่เหมือนพี่โจ๊กเลยนะเว้ย ก็เหมือน Sea Horse Coffee อ่า ไม่ใช่สตาร์บัคแต่เป็นม้าน้ำ อืม โอเค Sea Horse ขอบคุณมาก <laughs> โลโก้ครึ่งเดียว อ่า ร้านนี้ว่างยังไม่มีคนเช่า เปิดร้านทามิยาได้ไหมเนี่ย เออว่ะ ประตู ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้เปิดได้ว่ะ หืม กระดูก กระดูกแปลกๆอยู่ในหม้อ อยู่ในเนื้อ ใครแม่งเอามาใส่วะ เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามงูไปถามใคร ไม่ get some ละ get some เฉพาะตอนอยู่คนเดียว <laughs> อายหญิง หญิงอยู่ อืม ก็คนละภาค หญิงไทยอ้วนตายหาไปแล้ว <laughs> ตองสีแถบรายงานตัว ผู้พันสี ผู้แข่งผู้พันแซนเดอร์ สีน้ำเงินอ่ะมึงอะไรอีกอะ ก็ลืมถ่ายหนังไง
Ah, kids these days.
เอ้ยเด็กสมัยนี้
Nothing seems to scare them.
ไม่รู้จักหวาดกลัวอะไรกันเลย นะ
Are you worried something might happen? I heard this place is haunted.
คิดว่าจะมี เรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าได้ข่าวว่าที่นี่ผีเฮี้ยนมาก
Haunted?
Yeah.
ผีเฮี้ยนอย่างนั้นเหรอใช่
If it's before midnight, they can do whatever the hell they want.
ถ้าก่อนเที่ยง คืน อยากจะเป็นเฮี้ยอะไรก็เป็นไป อ่ะแล้วหลังจากนั้นล่ะ ลุง ลุงพูดให้จบลุง ติดเซิร์ฟไม่ได้ดูพี่นานเลยเอ้ยไม่ได้ดูแล้วนี่ เป็นรปภที่เงียบจริงยังกับไม่ใช่คนผมว่าแปลกๆหนึ่งมันแปลกที่มันมีลับลมคมในกับสอง